ท่านประธานที่เคารพ กระผม ชลน่าน ศรีแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดน่านเขตเลือกตั้งที่สองพรรคเพื่อไทย กระผมได้ เสนอคำแปรยติและสงวนคำแปรยติไว้ในมาตราที่สิบเอ็ด งบประมาณของกระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬาและหน่วยงานกำกับนะครับ ในวาระรับหลักการ ที่สภาแห่งนี้ได้รับหลักการ ยอดเงินที่ตั้งไว้ผมขออนุญาตกลับเรียนท่านประธานครับเป็นข้อมูลเดิมที่เราพิจารณาไปคือ สามพันแปดร้อยหกสิบ ล้านเศษ หลังจากที่กรรมาธิการ ไปพิจารณาในวาระที่สองในชั้นของกรรมาธิการ กรรมาธิการได้ปรับลดนะครับจาก สามพันแปดร้อย ล้านเศษเนี่ยเหลือ สามพันหกร้อยสี่สิบหก ล้านเศษเอาตัวเลขกลมๆนะครับท่านครับปรับไป เป็นเม็ดเงินที่ผมดูในรายละเอียดนะครับในการปรับลด ตัดไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ล้าน นะครับ ก็ไปดูในรายการในรายละเอียดซึ่งผมเองได้ปรับลดไว้ เม็ดเงินรวมนะครับคือ จาก สามพันแปดร้อย หรือ สามพันหกร้อย ของร่างของกรรมาธิการเนี่ย ร้อยละสิบก็คือ สาม สามพันหกร้อย ล้านก็คือสามร้อยหกสิบล้าน นั่นหมายความว่าผมเองเสนอปรับลดมากกว่ากรรมาธิการไว้ประมาณเท่าตัว ก็ผมเองต้องเรียนท่านประธานด้วยความเคารพครับ ถามว่าผมเห็นด้วยกับการปรับลดของกรรมาธิการหรือไม่ไปดูในรายละเอียดไส้ในนะครับของการทำหน้าที่ของกรรมาธิการก็ด้วยความเห็นใจครับ ว่ากรรมาธิการก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับ ได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบล้านจาก สามพันแปดร้อย ล้านนี่ก็ถือว่า พอสมควรนะครับแต่มันมีรายการหนึ่งนะที่ผมต้องฝากเรียนถามนะครับผลการพิจารณาเนี่ย ที่ส่งมาในเล่ม ของงบประมาณประกอบการพิจารณานะครับ แผนงานยุทธศาสตร์เสริมสร้างการกีฬาศักยภาพการกีฬานะครับโครงการพัฒนาศักยภาพนักกีฬาสู่ความเป็นเลิศเนี่ย เป็นรายการค่าครุภัณฑ์นะครับครุภัณฑ์ด้านการศึกษา มีรายการปรับลดของกรรมาธิการที่มีตัวเลขที่แปลกมากท่านประธานครับ ปรับลด จากรายการที่ตั้งงบประมาณไว้ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ทุกรายการเป็นชุดอุปกรณ์วัดผลการตอบสนอง การตอบสนองกลับนะครับทางสรีทางสรีรวิทยาและจิตวิทยา ในแต่วิทยาเขตของมหาลัยกีฬาแห่งชาติไปนะครับ ตั้งไว้ชุดละหนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ตัวเลขเหมือนกันทุกทุกวิทยาเขต กรรมาธิการก็ทำหน้าที่ได้เหมือนกันครับ ปรับลดไว้ เจ็ดแสนสี่หมื่นทุกวิทยาเขตเช่นกันขอคำอธิบายด้วยนะครับ ท่านเห็นอะไร ในตั้งงบประมาณแบบนี้ท่านเห็นอะไร และทำไม ต้องปรับลดในลักษณะตัวเลขที่เท่าเทียมกัน นะครับเพื่อความเสมอภาคหรือไงผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า เห็นแล้วน่าสงสัย ทั้งการตั้งงบประมาณและการปรับลดงบประมาณ ท่านประธานที่เคารพครับผมปรับลดร้อยละสิบเนี่ย หรือ สามพันหกร้อย ล้านสามร้อยหกสิบ ล้านเนี่ยนะครับจากตัวเลขรวมของกรรมาธิการ เหตุผลประการที่หนึ่งครับท่านประธานครับเป็นการเกลี่ยเฉลี่ยความเสี่ยง จากเม็ดเงินการจัดเก็บภาพรวมที่ผมได้อภิปรายไปแล้วในในมาตราที่สี่ นะครับเม็ดเงินที่คาดการจะเก็บได้ สองจุดหกเจ็ด ล้านล้านเนี่ยนะท่านประธานครับจะหายไปประมาณ ดีที่สุดนะครับ สองจุดหก ล้าน สองแสนหกหมื่น ล้าน ประมาณร้อยละสิบ ร้อยละสิบของยอดที่ตั้งไว้นะครับ บางกรรมาธิการเห็นว่าน่าจะถึง สามแสน ล้านที่ขาดหายไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อจัดเก็บไม่ได้การกู้เนี่ยมีช่องว่างให้กู้น้อยมากนะครับถ้าท่านไม่ขยายเพดานกู้กู้ได้แค่แสนแสนกว่าล้าน มันก็จำเป็นต้องลดค่าใช้จ่ายทุกกระทรวงทบวงกรม ในสิ่งที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับที่ไม่จำเป็น แล้วก็ไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนในขณะนี้อันนั้นเป็นเหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองครับท่านประธานครับผมเองด้วยความเคารพท่านประธานครับ นอกจากสิ่งที่ เป็นภาพรวมของการจัดเก็บนะครับของกรมจัดเก็บทั้งสามกรมที่ใหญ่การ หารายได้ของกระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬาเองเนี่ย ก็ถือว่า ไม่มีความสามารถมากพอ ผมขออนุญาตไม่ใช้คำว่าไร้ประสิทธิภาพนะครับไม่มีความสามารถมากพอ เหตุโควิดเป็นเหตุหนึ่งครับที่เสริมเข้ามาแต่ สถานการณ์การจัดเก็บอย่างนี้เนี่ย การหารายได้ของกระทรวงการท่องเที่ยวการกีฬาเนี่ยปรากฏร่องรอยมาก่อนโควิดเข้าครับ <coughs> ผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้ท่านประธานครับที่ภูเก็ต ผมไม่พูดถึงจังหวัดน่านบ้านผมนะครับขณะนี้ต้องขอบคุณเป็นอย่างสูงภาวะหลังโควิดเนี่ยเที่ยวบินเพิ่มขึ้นถึงวันละหกเที่ยวบินนะครับท่านประธานครับจากสามเที่ยวบินในภาวะปกติขึ้นเป็นสี่เป็นห้าเป็นหก สูงสุดหกเที่ยวบินต่อวันครับ ขนาดสองร้อยที่นั่งเนี่ยนะครับของแอร์เอเชียต้องขออนุญาตที่จะพูดชื่อเขา เพราะมีบริษัทเดียวที่บินไปที่น่าน นั่นหมายว่าภาวะหลังโควิดเองเนี่ยการท่องเที่ยวภายในถ้าได้รับการส่งเสริมสนับสนุนดีๆเนี่ยพี่น้องคนไทยเราเองก็ให้ความสนใจอยู่ นะครับ เหตุที่ผมบอกว่าความสามารถในการจัดเก็บหรือการหารายได้จากการท่องเที่ยวนะครับเม็ดเงินประมาณ สามจุดสาม ล้านล้านของ จี ดี พี ที่เรามีอยู่นะครับ รายได้จากต่างประเทศประมาณสองล้าน สองล้านล้าน จากภายในนี่ประมาณหนึ่งล้านล้านโดยตัวเลขกลมๆทั้งนั้นครับ สิ่งที่มันสะท้อนก็คือว่า มาตรการที่ท่านใช้ผมยกตัวอย่างที่ภูเก็ตครับร่มและเตียงเป็นสัญลักษณ์ของภูเก็ต เป็นความชอบของนักท่องเที่ยวทางยุโรปที่เข้ามาเพราะร่มและเตียงมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติและความเป็นภูเก็ตที่แท้จริง มีนโยบายรื้อร่มและเตียงท่านประธานครับ ร่มและเตียงที่วางอยู่เนี่ยฮะ โดยอ้างเรื่องการจัดระเบียบ นักท่องเที่ยวยุโรปหายหมดครับนี่ก่อนโควิดนะท่านประธานครับ หายไปเนี่ยประมาณสองล้านคนต่อปี รายได้หายไปประมาณสามแสนล้านต่อปีนะท่านประธานครับ เพราะคนหนึ่งเข้ามาใช้จ่ายเนี่ยคิดเป็นเงินก็หลายล้านก็คูณเข้าไปก็คือหายไปประมาณสามแสนล้านจากคนสองล้านคนต่อปีเนี่ยยิ่งเจอโควิดเข้าไปอีกยิ่งหนักเข้าไป ตอนนี้จะมี นโยบายการออก หนังสือเดินทางหรือวีซ่าพิเศษนะครับ สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาพักยาวระยะไกล สามารถขยายถึงสองร้อยเจ็ดสิบวันสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอันนี้ก็เป็นมาตรการที่ดีครับถ้ามีการรองรับที่ดี แต่สิ่งหนึ่งที่ผมกลับเรียนท่านประธานก็คือว่าความสามารถการจัดเก็บอย่างนี้แหละครับมันไม่สมควรที่จะให้เงินของกระทรวงท่องเที่ยวไปใช้จ่าย เพราะ ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เป็นค่าใช้จ่ายประจำนะลงทุนน้อยมาก เมื่อศักยภาพคุณไม่ถึงเงินก็ไม่ควรจะต้องถึงด้วยอันนั้นเป็นเหตุผลข้อที่สองและข้อที่สามครับท่านประธานครับ ด้วยความเคารพท่านประธานครับ การบริหารงบประมาณครับได้งบประมาณไปแล้วเนี่ยใช้ไม่เกิดประโยชน์ไม่คุ้มค่า เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผม คิดว่าต้องปรับสามร้อยหกสิบล้านเนี่ยออกจากของกระทรวงท่องเที่ยว เพราะใช้ไม่คุ้มค่ากับเม็ดเงินที่ให้ไป โดยเฉพาะหลังโควิดนะครับสถานการณ์การท่องเที่ยวต่างประเทศชะงักงันคุณต้องปรับตัวที่จะมาทำการท่องเที่ยวภายในประเทศให้มันพอตอบสนอง จากการค่าใช้จ่ายภายในได้บ้างนะครับตัวเม็ดเงินที่ตัวที่มันจำเป็นที่สุดขณะที่การกระตุ้นบริโภคภายในนะครับจากการท่องเที่ยวแต่นโยบายที่ออกมาแต่ละครั้งแต่ละอย่างเนี่ยผมดูแล้วเนี่ย แทบตอบสนองปัญหาไม่ได้เลยไทยเที่ยวไทยอะไรต่างๆนะครับที่ให้เม็ดเงินกับ คนที่จะกลุ่มไปเที่ยวเช่นอสมอย่างเงี้ย ท่านต้องมีการประเมินผลที่ดีนะครับและที่สำคัญอย่าผูกขาดครับต้องมีการกระจายรายได้ งบตรงนี้เนี่ยขออนุญาตประธานอีกนิดเดียวครับ เป็นงบกระตุ้นฟื้นฟูเรื่องโควิด พอท่านไปจัดซื้อจัดจ้างครับอาศัย ประกาศของคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างซึ่งมีอธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ยเป็นประธานนะครับ ให้จัดซื้อจัดจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจงได้เลย นั่นท่านเลือกเลยครับว่าจะให้บริษัททัวร์ไหน ไปดูทั้งประเทศ ถ้าผูกขาดอย่างนี้เนี่ยแทนที่ท่านจะเอาเม็ดเงินไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะกระจายเข้าไปเนี่ย มันกลับถูก คนไกลกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแสวงหาผลประโยชน์ หลักฐานตรงนี้มีครับท่านอาจารย์ผมไม่เปิดตอนนี้มันไม่มีอะไรมากแต่ถ้าไม่ปรับนะครับตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจผมจะมาเปิดให้ท่านประธานดูครับว่าใครได้ประโยชน์ ขอบคุณท่านประธานครับปรับลดร้อยละสิบครับ
ครับ